พ่อเป็นคำที่ช่างยิ่งใหญ่ พ่อเหน็ดเหนื่อยมาเท่าไร จะเดินตามคำสอนพ่อ พ่อเป็นคำที่ช่างยิ่งใหญ่
ผมอยากให้คนไทยทุกคนให้จงรักภักดีคิดถึงในห่วงใยในหลวงและอยากให้ในหลวงทรงหายประชวร เราอย่างนี้อยากให้คนวันหนึ่งทำเรื่องนี้ ว่าก่อนดูหนัง ให้ให้ทุกคนร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเพื่อในหลวงเรา
พวกเราควรจะภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทย ที่มีพระองค์เป็นพ่อของแผ่นดิน ที่คอยดูแลสารทุกข์สุขดิบของพวกเราคนไทยด้วยดีตลอดมา
ในฐานะที่ผมเอง มีส่วนร่วมกับการจัดทำเพลงสรรเสริญพระบารมีเนี่ยมาหลายครั้งนะฮะต้องถือว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่ ผมเชื่อว่าปวงชนชาวไทยเนี่ยจะมีความรู้สึกปิติยินดีแล้วก็ได้ร้องเพลงตามในขณะที่เราได้ชม ภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์นะฮะ
ที่คนในวงการทุกคนเนี่ยได้ทำ จัดทำเพลงสรรเสริญพระบารมีขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะทุกคนอยากจะแสดงความรัก ต่อในหลวงให้ให้มากขึ้นและอยากจะทำให้คนไทยทุกคน รู้สึกรักในหลวง
ครับถ้าถามถึงความประทับใจที่เรามี ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็เปรียบเสมือนพ่อของเราอีกคนหนึ่งนะครับที่ คอยดูแล ปกป้องรักษาพวกเราทุกคนนะเหมือนเหมือนลูกของท่านเองแล้วก็ท่านไม่เคยย่อท้อต่อความลำบาก
ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจอัน ยิ่งใหญ่นะครับที่ได้มีโอกาสร่วมกัน แสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา โดยจะเชิญชวน พี่น้องชาวไทยร่วมร้องเพลง สรรเสริญพระบารมี ในขณะที่ยืนถวายความเคารพภายในโรงภาพยนตร์
พระองค์ท่าน ก็เหมือนพ่อของพวกเราทุกคนชาวไทยนะครับซึ่ง เป็นพระองค์ที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยในการที่ทำให้กับลูกๆทุกคนสิ่งที่ท่านทำให้กับพวกเราทุกคนคงจะทำให้ พวกเราอยู่อย่างมีความสุขตลอดไปครับ
พระองค์เป็นหลาย หลายฐานะ พระองค์เป็นกษัตริย์ที่ครองใจประชาชนได้ แนบแน่นและยาวนาน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทำไว้ให้กับ พวกเราทุกคนเนี่ยในทุกด้านความรู้สึกที่มีต่อพระองค์ถ้าพูดอย่างสั้นๆเนี่ยคงพูดได้คำเดียวว่า รักพ่อมากๆครับ
พระองค์ท่านไม่เคยเอาเปรียบประชาชนแบ่งปันความสุข เสียสละ โอบอุ้ม แล้วก็ให้ปรัชญาในการดำเนินชีวิตกับพวกเราทุกคนค่ะ
ยามใดที่ผมหมดกำลังใจก็จะกราบองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอให้มีกำลังใจในการทำความดี พระองค์คือวีรบุรุษในดวงใจของผม
ทำไมรักพระเจ้าอยู่หัวเพราะพระองค์คือพ่อ เราอยากเห็นพระองค์ท่าน ทรงพระสำราญ สิ่งที่เราจะเห็นพระองค์ท่านมีความทรงพระสำราญก็ต่อเมื่อ ประสบนิกรชาวไทยช่วยกัน ดูแลรักบ้านเมืองของเราอย่างที่พระองค์ท่าน อยากจะให้พวกเราเป็น
พระองค์ทรงเป็นพระผู้รอบรู้ในทุกศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิทยาศาสตร์และศิลปะ พระองค์ทรงเป็นแรงบันดาลใจให้ วงการแอนิเมชันและคอมพิวเตอร์กราฟิกในประเทศมีความเจริญรุ่งเรือง
ผมได้เห็นพระองค์ท่านทำกิจกรรมมากมายเพื่อประชาชนคนไทย ผมซาบซึ้งมากๆ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่สถิตอยู่ในดวงใจของประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่ามาช้านาน
พระองค์ทรงเป็นเอกอัครศิลปินที่ทั่วโลกยอมรับในพระปรีชาสามารถของพระองค์ ทรงเป็นนักกีฬา ทรงรอบรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์ รัฐศาสตร์ และนิติศาสตร์ ทรงเป็นศูนย์รวมของปวงชนชาวไทยทั้งประเทศ
บทเพลงพระราชนิพนธ์ทั้งหมดเนี่ย สี่สิบแปด เพลงของพระองค์ท่าน นอกจากมีความไพเราะแล้ว ยังเป็นที่ ยอมรับ และประจักษ์ใน พระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านจากนานาประเทศด้วย
พระองค์ท่านเนี่ยคือศูนย์รวมแห่งจักรวาลแห่งความรักของคนไทยนะครับ อยากให้พวกเราลูกๆคนไทยทุกคนทำความดี เพื่อตอบแทนสิ่งที่ พระองค์ทรงมอบให้กับคนไทยทุกคน
พระองค์คือพระผู้ให้ในหัวใจของพระองค์ท่านคงมีแต่ ประชาชน ประชาชนและก็ประชาชน